ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับผม สัปดาห์ที่ 9 นะครับลูกกับวิชาคอมพิวเตอร์ครูมิว นะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนกันเรื่อง ซอฟต์แวร์ประมวลคำนะครับซอฟต์แวร์ประมวลคำหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Word Processing นะฮะสาระสำคัญแล้วก็ความคิดรวบยอดของคลิปนี้ครับลูก ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการนำตัวอักษรมาเรียงเป็นคำนะครับเรียงเป็นประโยค หรือเรียงกันเป็นย่อหน้านะครับ ซึ่งมีลักษณะเด่นในการสร้างงานเอกสารหลายหลายประการ นะครับ มันก็คือพวกโปรแกรม Notepad Microsoft Word โปรแกรมพิมพ์งานต่างๆนะครับ ประมวลคำ เดี๋ยวไป ดูคลิปวิดีโอสื่อการสอนนะครับ ผมว่าลักษณะ ประโยชน์ ความหมายนู่นนี่นั่นนะครับ ของโปรแกรมประมวลผลคำเนี่ยเป็นยังไงคืออะไร นะครับ ไปดูกันครับผมเดี๋ยวกลับมา
สวัสดีค่ะนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทที่ 1 เรื่องโปรแกรมประมวลผลคำน่ารู้ ความหมายของโปรแกรมประมวลผลคำ การประมวลผลคำเป็นการนำคำหลาย ๆ คำมาเรียงให้อยู่ในรูปแบบที่กำหนด และสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้อย่างสะดวก โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ทำให้เราสามารถทำงานกับเอกสารและสั่งงานต่างๆ มีชื่อเรียกว่า โปรแกรม Word Processor หรือโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมประมวลผลคำเป็นโปรแกรมที่ช่วยสร้างเอกสารประเภทต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เช่น การสร้างจดหมาย ใบปะหน้า แบบฟอร์มต่างๆ โดยเก็บในสื่ออิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษ ผู้ใช้สามารถเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลที่จัดเก็บได้โดยไม่ต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมด ประเภทของโปรแกรมประมวลผลคำแบ่งออกเป็น 2 ประเภท Word Processor และ Text Editor Word Processor เป็นโปรแกรมประมวลผลคำที่ใช้ในการทำงานด้านการพิมพ์เอกสารที่มีความละเอียดสูง เช่น การใส่กราฟ ตาราง รูปภาพ คอลัมน์ และยังมีฟอนต์มากมายให้เลือกใช้ ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม Microsoft Word Text Editor คือโปรแกรมประมวลผลคำที่มีขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการพิมพ์และแก้ไขเอกสารแบบธรรมดา เช่น การใช้ตัวหนา การใช้ตัวเอียง มีฟอนต์ให้เลือกใช้แต่ไม่มากนัก ยกตัวอย่างเช่น โปรแกรม Notepad นักเรียนคิดว่าโปรแกรมประมวลผลคำมีประโยชน์ หรือไม่มีประโยชน์คะ และนักเรียนคิดว่าหากมีประโยชน์จะมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไรคะ หนูคิดว่ามีประโยชน์ค่ะ เพราะโปรแกรมประมวลผลคำจะช่วยหนูสร้างจดหมายให้เพื่อนหลายๆคนพร้อมกันได้ค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูประโยชน์ของโปรแกรมประมวลผลคำกันนะคะ 1. ช่วยในการจัดเก็บและค้นหาเอกสารมีความรวดเร็วมากขึ้น 2. ช่วยลดปริมาณกระดาษที่จัดเก็บ ทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บเอกสาร 3. ช่วยลดขั้นตอนในการจัดทำเอกสาร 4. ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการจัดพิมพ์เอกสาร 5. ช่วยสร้างเอกสารให้มีความสวยงาม และ 6. ช่วยให้การทำงานกับเอกสารมีความถูกต้องและมีข้อผิดพลาดน้อยลงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมประมวลผลคำ ทั้งความสามารถของโปรแกรมประมวลผลคำ ประเภท และประโยชน์ของโปรแกรมประมวลผลคำกันไปเยอะเลยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่เรียนมา แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคลิปจาก คุณ ทิริศสาระนะครับเดชแก้ว นะครับที่ใช่แหละทิริศสาระเดชแก้วนะครับผมที่ได้ให้ความรู้ สำหรับคลิปเกี่ยวกับโปรแกรมประมวลผลคำ กับเรานะครับวันนี้ไปดูภาระงานครับผมภาระงานวันนี้ให้ไป2ข้อพอนะลูกนะ ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ พิมพ์ใส่ก็ได้นะครับครูเห็นบางคนใช้ capture หน้าจอในโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์มาได้นะครับเยี่ยมเลยครูชอบแบบนั้นนะครับใครใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พิมพ์มาโดยไม่ต้องเขียนและสามารถอัปโหลดส่งครูทางไลน์ได้ ตัดเลยครับผมไม่ต้องเขียนไม่ต้องใช้ ดินสอปากกาสมุดไม่ต้องครับดูคลิปเสร็จปุ๊บดูคลิปที่ครูมิวสอนเสร็จปุ๊บ capture หน้าจอ ในโทรศัพท์เอาไว้ปุ๊บพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บในโทรศัพท์ส่งเข้าไลน์จบเลยครับวิชาคอมสัปดาห์ที่9นะครับใครทำได้ทำเลยลูก นะครับผม2ข้อครับการบ้านวันนี้ข้อ1ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ หมายถึงอะไร ครับ ตอบ ข้อ 2 ครับลูกซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างไร โอเคครับผมสำหรับวิชาคอมพิวเตอร์ ครับสัปดาห์ที่ 9 วันนี้ก็เท่านี้ลูกไปแล้วครับ สวัสดีครับ